สตรีมเมอร์สายกวนประสาทอย่าง Johnny Somali นะครับที่ล่าสุดไปป่วนที่เกาหลีใต้จนถูกดำเนินคดี หนึ่ง วันก่อนที่เขาจะขึ้นศาลนะจอห์นนี่ก็ได้ทำการ live stream เล่าให้คนดูฟังว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปรับสารภาพข้อกล่าวหา แล้วอ้างว่าป่วยเป็นโรคจิตโรคซึมเศร้าจิตเภทต่างๆ เดี๋ยวศาลก็ต้องปล่อยตัวเขาแน่ๆอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีปรับบ้างสัก ห้าร้อย เหรียญเขาก็จ่ายไหวอยู่แล้ว แล้วมีการเล่าว่าจะวางแผนไปโกหกศาลเรื่องอาชีพที่ตัวเองทำเพราะเกี่ยวข้องกับประเด็นวีซ่าที่ใกล้หมดอายุแล้วนะครับคือคิดไม่ได้หรอกครับว่าคนที่ฟังไลฟ์เนี่ยเป็นโจทก์ตัวเองเกินครึ่งไปแล้ว ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำการอัดคลิปและเตรียมส่งหลักฐานให้ทางอัยการและศาลเกาหลีใต้เนี่ยใช้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีกับมันพอมาถึงวันขึ้นศาลนะครับไอ้ที่วางแผนว่าจะรับสารภาพวันนั้นศาลตัดสินโทษจำคุกให้รอลงอาญาแล้วก็จ่ายค่าปรับกลับอเมริกาสบายๆปรากฏว่าอัยการแจ้งข้อหาเข้ามาเพิ่มเป็นข้อหาที่สี่ครับไอ้นี่นั่งมองหน้ากับทนายก็เลิ่กลั่กเลยครับผมไม่รู้มาก่อนว่าอัยการเนี่ยจะแจ้งข้อหาเพิ่มทำให้ศาลเนี่ยต้องนัดไต่สวนเพิ่มอีกทีเดือนหน้าแผนที่เตรียมไว้ว่าจะรับสารภาพแล้วชิ่งออกนอกประเทศเลยเนี่ยใช้ไม่ได้ละแค่นั้นยังไม่พอครับมันยังโพสต์เอกสารคดีความของมันลงโซเชียลเพื่อให้คนเห็นว่ามันกำลังจะเจออีกข้อหาหนึ่งซึ่งเป็นข้อหาที่หนักมากครับมันเป็นคดีที่ใช้ deepfake นะปลอมคลิปของตัวเองเนี่ยกับอินฟูสาวชาวเกาหลีใต้มาจูจุ๊บกันซึ่งเป็นคลิปปลอมทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากจึงแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีกับเขาและข้อหานี้ยังอยู่ในชั้นตำรวจยังไม่ถึงอัยการด้วยดังนั้นคาดเลยครับว่าพอถึงเดือนหน้าเนี่ยตอนศาลนัดไปไต่สวนข้อหาที่สี่ก็น่าจะมีการแจ้งข้อหาที่ห้าเพิ่มเติมตอนนั้นแล้วก็นัดไต่สวนไปอีกเดือนสองเดือนซึ่งถึงตอนนั้นนะครับ Johnny Somali ก็จะวีซ่าหมดอายุแล้วและจะได้รับวีซ่าแบบคดีความอัตโนมัติซึ่งไม่สามารถ stream หารายได้ในเกาหลีอีกต่อไปถ้าเกิดมีการ stream หารายได้จากคนดูก็จะเจออีกหนึ่งกระทงเพราะใช้วีซ่าผิดประเภทและพอถึงตอนนั้นเงินไม่มีรายได้ไม่เข้าออกนอกประเทศไม่ได้คราวนี้ก็ต้องไปรอที่ศาลข้อหาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็อยากรู้กันนะครับว่าจะทนได้อีกกี่เดือน